How to make up tone beige neutral นะคะ ที่ท้าทายว่าแต่งยังไงไม่ให้ดูซีดแล้วก็เห็นสีแบบสวยกำลังดี โดยจะขอเริ่มที่แก้มก่อนนะคะ จะใช้เป็น Liquid Eyeshadow ของเมลินดานะคะ มาลงให้ทั่วเลย แล้วก็เหลือๆเนี่ยเราก็มาแตะตรงจมูกตรงคางเลย เช็ดแป้งฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาลงด้วย blush ของเดซี่นะคะ อันนี้เป็นสี Rose Milk ที่จะใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ ได้สีที่เห็นชัดแล้วเราก็เอาสีเดิมนี่แหละค่ะมาเซตตรงแก้มให้มันชัดมากขึ้น และสีอ่อน 2 สีนี้นะคะ ไอใช้ 2 สีเลยนะทา blend แก้มของเรานะคะ แล้วก็ปัดทั่วหน้าด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความอมชมพูมากขึ้น กลับมางานตานะคะ palette ของ Wake Make สีอ่อนสุดนะก็เหมือนเดิมนะคะ มา blend บริเวณขอบของอายแชโดว์ที่เราลงเอาไว้ จากนั้นสีเบจไข่ไก่อันนี้นะคะ เอามาลงเงานะบริเวณหางตาเบาๆค่ะ ให้มีน้ำหนักสีเพิ่มมากขึ้น และสีเดิมนะคะ ใช้แปรงที่ฟุ้งนิดนึงนะคะ ลงให้ชิดขอบตาล่างทั้งหมดเลยค่ะ กลับมาที่ขอบตาบนนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนโกโก้นี้นะคะ ทาชิดเปลือกตาได้เลยค่ะ ไหนๆก็จิ้มสีนี้แล้วนะคะ ไอก็จะใช้สีเดิมนี้เลยนะคะ มาทาบริเวณเงาของคิ้วนะคะ ไม่ต้องเข้มมาก จากนั้นก็ใช้มาสคาร่านะคะ มาลงให้ทั่วคิ้วค่ะ ก็จะได้คิ้วที่สีเดียวกับผมนั่นเองอายไลเนอร์นะคะ ใช้ของโทนี่มอลลี่อันนี้จะเป็นสีน่าจะ walnut brown นะทุกคนก็เขียนตามรูปตานะคะ แต่ว่าหางตาเนี่ยก็จะเขียนตรงออกไปแล้วให้มันตกๆนิดนึงนะ ก็จะได้ลูกตาที่ออกแนวหวานๆค่ะ และมาเก็บรายละเอียดบริเวณหางตานะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มค่ะ ก็ blend ให้มันฟุ้งๆนิดนึง และขาดไม่ได้นะคะสำหรับ eye glitter แตะกลางตาได้เลยนะ แล้วก็บริเวณหัวตาด้วยนะคะ แอบลากขึ้นไปด้านบนเล็กน้อย เก็บ detail ตาล่างนะคะ ก็จะใช้เป็นสีชมพูตุ่นๆนะคะ วาดชิดขอบตาเลยเหมือนอายไลเนอร์ แล้วมาจัดต่อที่ Dolly Eye นะคะ Too Cool for School นะคะ อายมากเขียนเยอะ อายน้อยเขียนน้อย แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยจ้า ยังไม่เสร็จทุกคนบริเวณใต้ Dolly Eye ที่เราลงไว้นะคะ ก็แอบลงสีชมพูนิดนึง อันนี้คือให้มันฟุ้งๆนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลนะ วาดใต้เส้น dolly ให้มันเห็นชัดมากขึ้น สุดท้ายสีน้ำตาลเข้มนะคะ มาแลเงาบริเวณเฉพาะตรงกลางนะคะ ให้ dolly ตะโกน แต่ถ้าใครไม่อยากให้ตะโกนก็ไม่ต้องทำค่ะข้ามได้ ใกล้แล้วทุกคนมาติดขนตากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนตาทรงที่เหมือนว่าเขาจับช่อมาแล้วนะ ก็จะได้ความเกาหลีเกาใจสุด ขึ้นงานหน้ากันนะคะ contour ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนจาก palette ตาอานันต์นะคะ ก็คือวาดปลายจมูกให้มันพุ่งๆไปเลยนะคะ เราก็ค่อยใช้แปรงที่มันฟูๆนะคะ มา blend ทีหลังค่ะ สีปากวันนี้ก็อยากได้นัวๆอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลบปากก่อนจะใช้เป็น lip liner ของ Heart Percent ค่ะ ทาให้ทั่วขอบปากเลยนะ แล้วก็ใช้นิ้ว blend blend จากนั้นนะคะ สีวันนี้ก็ลง 2 สีนะคะ เป็นลิปกระปุกของ AOU นะคะ มา blend blend นะ ให้ข้างในมันเข้มๆข้างนอกอ่อนๆนะคะ จากนั้นก็ใช้เป็นลิปของ Dasique อันนี้ก็จะเป็นแบบสีส้มๆนะคะ แต่ว่าพอดีเราลงคอนซีลเลอร์กลบสีปากไปแล้วนะ มันก็ blend blend ออกมา มันก็จะได้เป็นสี nude nude ทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบระเรื่อระเรื่อไรสีสวยมาก Finish ปิด job ด้วยไฮไลท์ของ Dior นะคะ จะใช้เป็นสีชมพูนะยิ้มยิ้มแล้วก็แตะบริเวณหน้าแก้มนั่นเองค่ะทุกคนเป็นไงลุคโทน neutral จะบอกว่าเคยพยายามแต่งหลายรอบมากนะคะ โทนนี้แต่ดูป่วยนะ แต่มีลุคนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยสวยนะคะ แล้วก็ดูละมุนมากๆนะ ส่วน Product ที่ใช้นะคะจะแท็กไว้ให้นะ ใครสนใจตัวไหนก็จิ้มได้เลยค่ะ ยังไงชอบลุคนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย